นั่นก็คือเสียงส่วนหนึ่งจากผู้ปกครองนักเรียนและผู้บริหารนะครับที่มีต่อกิจกรรมหยดน้ำแห่งการเรียนรู้ และก็ภาพที่เราเห็นก็เป็นกิจกรรมเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นของนักเรียนสายป .4 ของกิจกรรมหยดน้ำแห่งการเรียนรู้ ขยะมหาสนุก ยังมีกิจกรรมของสายชั้นป .อื่นอยู่นั่นก็คือสายชั้นป .5 นะฮะเรื่อง สายน้ำแห่งชีวิต ขอเชิญไปตามดูอีกครั้งหนึ่งครับ
สดใส สดใสมองเห็นเรือใบ เรือใบ เรือใบแล่นอยู่ในทะเลกุ้งหอยนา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 อยู่ในท้องทะเล
ก็ได้เรียนรู้เรื่องน้ำค่ะพบในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ เพื่อไปดูต้นน้ำค่ะ เรายังได้ทำน้ำสมี
อุ๊ย ผู้ชาย นี่โอมรู้จักรักนวลสงวนตัวนี้ยะตัวเองเป็นผู้หญิงอ่ะอุ๊ยรับไม่ได้ จ้า อุ๊ยผู้ชาย ใจเย็นๆก่อนไอ้เต้า ไอ้อ้วนคือหมู ฉันจองแล้วเด้อ เออ
นี่ขยะเต็มคลองหน้าบ้านเธอเลยสวยสักเปล่า เฮีย
เธอเหมือนกันขยะคลองหน้าบ้านเต็มไปหมดเลย อีอ้วนสุดเปล่า
เฮ้ยอย่าให้ขยะมาขัดขวางความรักของเรา เราต้องช่วยกันเก็บ บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพ้นพี่ก็ไปกัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันฝากรักที่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี้ แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองรักกันรักกัน ทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ